สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในตัวของ Meta เนาะ Meta ก็คือบริษัทแม่ของ Facebook Instagram แล้วก็ WhatsApp นะครับของพี่มาร์คเนาะ Meta ให้บริการเกี่ยวกับ Social Media นะครับก็คือ Facebook Instagram แล้วก็ WhatsApp นะครับแล้วก็ให้บริการอื่นอย่าง Metaverse มุ่งพัฒนาโลกเสมือนจริงครับที่ให้คนเข้าไปอยู่ผ่านอุปกรณ์ VR เนาะ Meta ก็ยังลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI และโฆษณาออนไลน์นะครับส่วนรายได้หลักๆของทาง Meta เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากโฆษณาออนไลน์เนาะคิดเป็น 97-98% ของรายได้ทั้งหมดนะครับบนโฆษณา Facebook Feed Story โฆษณาบน Instagram บน Reel นะครับโฆษณาใน Messenger เนาะแล้วก็พื้นที่แนะนำสินค้าใน Marketplace นะครับแล้วรายได้อื่นก็ยังมีเกี่ยวกับที่เป็น Reality Lab เนาะก็คือเกี่ยวกับ Metaverse นะครับมาจากอุปกรณ์ VR AR นะครับของ Metaverse เนาะรายได้อื่นๆเนี่ยก็ยังมาจากการ Subscription Meta Verify ก่อนที่เราจะลงทุนกับ Meta นะครับเราก็มาพิจารณาเนาะข้อดีข้อเสียว่าตรงไหนเรารับความเสี่ยงได้บ้างนะครับข้อดีของทาง Meta เลยก็คือ Social Media ของทาง Meta หรือว่า Facebook เนี่ยผู้ใช้งานเยอะที่สุดในโลกก็อย่างเช่นแน่นอนก็เป็น Facebook IG WhatsApp นะครับรวมกันเกิน 3,000 ล้านบัญชีนะครับแล้วก็มีรายได้ที่สม่ำเสมอจากโฆษณาเนาะแล้ว Meta ก็ยังทำการลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีในอนาคตนะครับอย่างเช่น AI แล้วก็ Metaverse นะครับตั้งแต่ปี 2023 นะก็สามารถควบคุมในเรื่องของต้นทุน แล้วก็สามารถสร้างผลกำไรได้ดี ส่วนในเรื่องของความเสี่ยงของ Meta เนาะหนึ่งเลยก็คือพึ่งพารายได้จากโฆษณาเกือบทั้งหมดนะครับถ้ามีช่วงไหนเศรษฐกิจที่มันไม่ดีเนี่ยหรือมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูง หรือว่ามีผู้แข่งขันเข้ามาใหม่เนี่ยทางรายได้มันก็จะมีการผันผวนเนาะส่วนคู่แข่งแล้วก็ความเสี่ยงที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูงนะครับที่มาแรงหลักๆในช่วงนี้เลยก็คือ TikTok เนาะก็ยังมี Facebook นะครับรวมถึงแพลตฟอร์มใหม่ๆที่จะเติบโตหรือว่าเกิดขึ้นในอนาคตนะครับอันนี้จะเป็นคู่แข่งโดยตรงของทาง Meta หรือว่า Facebook ที่เรารู้จักกันนะครับความเสี่ยงข้อที่ 3 เลยก็คือเรื่องของกฎระเบียบแล้วก็การตรวจสอบจากภาครัฐนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนาะก็จะมีคดีความเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆถ้าเราติดตามข่าวสารของทาง Facebook ก็จะมีเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับอันที่ 4 คือเรื่องของ Reality Lab เนาะเกี่ยวกับการลงทุนค่อนข้างที่จะหนักในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นการมองในการลงทุนระยะยาวเนาะอันนี้จะเป็นข้อควรระวังนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเนาะทาง Meta ว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้ไหมแล้วหุ้นนี้เหมาะกับใครนะครับหุ้นนี้เหมาะกับคนที่สามารถรับความผันผวนได้เชื่อมั่นในเทคโนโลยีแล้วก็สามารถถือในระยะยาวนะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวการเติบโตนะครับหรือว่าเป็น growth stock ที่ไม่กังวลเรื่องของความผันผวนเพราะว่าหุ้นนี้มีความน่าสนใจมากนะครับเพราะมีคนใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็แนะนำให้ดูเรื่องของงบการเงินประจำไตรมาสต่างๆติดตามข่าวสารถ้าเรามาดูในเรื่องของราคาของทาง Meta นะหรือว่า Facebook นะครับณวันที่ 18 เมษายนเนี่ยราคาต่อหุ้นของ Meta อยู่ที่ 501.84 นะครับดอลลาร์ต่อหุ้นเนาะ Market Cap ของทาง Meta นะตอนนี้ก็อยู่ที่ 1.2 ล้านล้านนะครับ ranking อยู่ที่ 7 ของโลก อัตราส่วน PE อยู่ที่ 26 นะครับ ส่วน Earning per share กำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ 21.20 นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็แนะนำให้ดูในเรื่องของงบการเงินประจำไตรมาสนะครับ ติดตามในเรื่องของข่าวสารเทคโนโลยีเนาะพิจารณานะครับว่ามีความน่าสนใจหรือว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้ไหม ก็มองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนาะที่อยู่รอบตัวเราแล้วเราก็ใช้อยู่ในทุกๆวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีมุมมองยังไงเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าแชร์หรือว่าแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ